สำหรับคุณแม่ๆที่มีลูกน้อยเบบีวัยก่อนขวบปีแรกเนี่ยคงทราบกันดีนะคะ ว่าการนอนหลับของลูกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆค่ะ เพราะจะช่วยให้การเจริญเติบโตในส่วนต่างๆ รวมถึงระบบประสาทและสมองของลูกถูกพัฒนาได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ แต่อากาศบ้านเรานี่สิคะ บางวันก็ร้อน บางวันก็ร้อนมากๆๆๆเลย สังเกตว่าน้องนอนไม่ค่อยนาน เพราะว่าไม่สบายตัวค่ะ อยากให้เขาหลับสบายแบบยาวๆขึ้นหน่อย บางวันก็ต้องเปิดแอร์สลับกับพัดลมบ้าง สุดท้ายแล้วแม่พบว่าปัญหาหนึ่งที่ลูกนอนหลับได้ไม่ยาวไม่สบายเนี่ยมาจากผ้าอ้อมที่เปียกชื้นค่ะ เพราะว่าผิวลูกน้อยบอบบาง เป็นผื่นและอับชื้นได้ง่ายค่ะ ทุกสิ่งที่สัมผัสลูกน้อยสำคัญมาก โดยเฉพาะผ้าอ้อม ซึ่งเราจะใช้ผ้าอ้อมในทุกกิจกรรมเลยค่ะ ทั้งพาดบ่า ห่ม เช็ดหน้าเช็ดตัวค่ะ เคล็ดลับของแม่ก็คือหมั่นเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกน้อยบ่อยๆ และเลือกใช้ผ้าอ้อมที่มั่นใจว่ามีผิวสัมผัสที่นุ่มสบาย และระบายอากาศได้ดีค่ะ แม่ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ ผ้าอ้อมสาลูใยไผ่สีขาวธรรมชาติของแนปปี้ เนื้อผ้าเนี่ยเขาผลิตมาจากใยไผ่เป็นผ้าออร์แกนิกคอตตอนที่มีคุณสมบัติในการระบายอากาศได้ดี ซึมซับน้ำได้มาก เนื้อผ้านุ่มสบายมากๆเลยค่ะ วิธีเลือกผ้าอ้อมนะคะ ให้ดูที่สัญลักษณ์ Ecotech หนึ่งร้อย Class หนึ่ง ค่ะ ผ้าอ้อมสาลูใยไผ่ของแนปปี้เขาผ่านกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยังได้รับรองมาตรฐานจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะ ทำให้แม่ๆมั่นใจมากเลยค่ะ ว่าปลอดภัยกับลูกแน่นอน เพราะผ้าอ้อมสีขาวธรรมชาติของแนปปี้ไม่ฟอก ไม่ย้อม ปลอดภัยจากสารเคมีที่เป็นอันตรายกับผิวลูกค่ะ ยิ่งใช้ยิ่งชอบ เพราะผิวสัมผัสผ้าอ้อม นุ่มมาก เย็นสบายสุดๆเลยค่ะ ขนาดของผ้าอ้อมสาลูใยไผ่ของแนปปี้ไซส์ สามสิบ นิ้ว เป็นผ้าอ้อมอเนกประสงค์สารพัดประโยชน์จริงๆค่ะ ไม่ว่าจะใช้พาดบ่า ปูนอน เช็ดตัว ใช้ห่อตัวน้อง ใช้นุ่งแทนผ้าอ้อมสำเร็จรูปอีกด้วย นอกจากผ้าอ้อมสีขาวแล้ว เขายังมีสีชมพูและสีฟ้าด้วยนะคะ ปลอดภัยเหมือนกันเลย เพราะว่าเขาเนี่ยใช้สีย้อมแบบปลอดสารพิษ ผ่านกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเลยค่ะ ยิ่งลูกสบายตัว เขาก็จะยิ่งหลับสบาย หลับสบายยิ่งขึ้น ตื่นมาก็อารมณ์ดีค่ะ พัฒนาการในด้านต่างๆของลูกก็จะดีตามไปด้วยแน่นอนค่ะ นอกจากผ้าอ้อมสาลูใยไผ่แล้ว แนปปี้นะคะ เขายังมีผ้าห่อตัว ผ้าเช็ดปาก ถุงเท้า รองเท้า และเครื่องนอนที่ทำจากผ้าสาลูใยไผ่สีขาวธรรมชาติให้เลือกอีกด้วยค่ะ ราคาก็ดีงามมากเลยนะคะ อย่างเซ็ตผ้าอ้อมสาลูใยไผ่ ราคาเริ่มต้นเพียง สามร้อยหกสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ แม่ๆนะคะ ตามไปช็อปกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แนปปี้เบบี้ ดอท คอม นะคะ หรือทาง Facebook ไอ จี ไลน์ แอท Nappi Baby ค่ะ